สวัสดีค่ะ พวกเราที่ช่องพาย เลิศลักษณ์นะคะ
วันนี้เรามาบางแสน
เราเจอกันค่ะ
น้องเมย์ <laughs> เหตุบังเอิญมาเจอกันนะคะ กับน้องเมย์น้องเมย์มาอะไร
มาแข่งบอลอยู่ชลบุรีค่ะ แกก็เลยพามาแวะเล่นน้ำสักแป๊บแล้วค่อยกลับค่ะ
อาจารย์พามาเล่นน้ำจะเล่นไหมนี่ น้ำเขียวยังกระชาเขียวอ่ะ
เป็นประจำเดือน
โอ้เป็นประจำเดือน <laughs>
ก็เลยไม่ได้เล่น ถ้าไม่ได้เป็นก็เล่นเลย โดดน้ำเลย ไม่ต้องอาบน้ำ
โอ้เหนียวมาก อันนี้เราจะไปกี่โมง
9 โมงหรือเปล่าคะ9 โมง10 โมง เพราะว่าแกให้เล่นน้ำก่อน แกให้รีแลกซ์ก่อนแล้วค่อยกลับ
อ๋อเล่นน้ำก่อน
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
งั้นแม่ก็กลับก่อนสิ แม่ก็เด
หนูก็จะ ไปเดินเลาะ
ินเลาะเดินเลาะ นี่มาถ่ายรูปนี่ปลาวาฬสวยมากนี่ นี่โรงแรมนะคะ ขอบคุณ พี่แมวนะคะ ขอบคุณพี่แมวที่ให้ ที่อยู่อาศัยพวก
จักรยานอยู่ไหนปะ
แม่แม่ควรนะคะ เช่าโรงแรมรีสอร์ทให้พวกหนูอยู่นะคะ ขอให้พี่แมว จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะ และขอบคุณพี่แขกนะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กับพี่ลีกับพี่มอกมอกนะคะ ที่พวกหนูได้มาเที่ยว แล้วเราก็จะไปตลาดอะไร ประตูน้ำต่อ
คือทำ
นู่นในกรุงเทพนั่น แพ้หรือชนะ
เสมอค่ะ พูดแล้วเจ็บใจมาก
เป็นอย่าง
เวลามี90 นาทีใช่ไหมคะจบการแข่งขันแล้วทีนี้จะมีทดเวลา 5 นาที พอถึงเวลา 5 นาทีเสร็จแล้ว มันเลยไปประมาณ1 นาทีครึ่งค่ะ เขายังไม่เป่าแล้วทีนี้ เขาบอกว่านี่ลูกสุดท้ายนะ นี่ลูกสุดท้ายนะเตะมุม แล้วเขาก็ยิงเข้าเลยค่ะหนูเจ็บใจมากทั้งที่มันก็เลยไปแล้วอ่ะ เจ็บใจมาก
<laughs> ดวงไผดวงมัน
แล้วก็เสมอ1-1
โอ้ยมาตั้งไกลเสมอ1-1มาแต่ศรีสะเกษ
โดนขโมยเพราะกรรมการค่ะโดนขโมยแต้มเพราะกรรมการ
<laughs> รักษาประตูบดีเองมีการตู้กรรมการอีก
ไม่ใช่
แม่ซื้อเสียไปพี่อ่อนนำ
เสื้ออะไรคะ
อันนี้เสียยังนี่
อันนี้เสื้อพี่นุ้ยเสื้อรุ่นพี่
ทำไมเขาเขียนว่าหจก.ชานนท์การช่าง โอ้มันเป็นรถแข่งบ่
เสื้อมหาลัยค่ะ
มาอะไรอยู่ใส่
มหาลัยราชภัฏศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ เขามาแข่งมันบ่ มาจากคน
รุ่นพี่มาสองคนค่ะ
พี่มาสอง มาทั้งหมดจากคน
ตอนนั้นก็เด็กน้อยหมดเลย ฮะ
มาจากคน
25 คน
25 คน
โค้ช2คนขับรถ1รุ่นพี่2เด็กน้อย20
อ๋อ คนขับรถคนเก่าหั่นติ
คนเก่าคนจอย
คนจ่อย มันเป็นคนอ้วนเนาะแม่นบ่ ที่แม่อีพ่ออยู่สุรินทร์คนอ้วนเนาะแม่นบ่
โมคนละคนแหละอันนี้คนจอย
เขาเปลี่ยนคนใหม่ขับล่ะ
เขาคนอ้วนครับเขาบ่ได้มาหอดง่ายดอก
เป็นหยังถึงกับช่างไม่ถึงกับช่าง
เร็วหรือช้าก็80ตลอด
<laughs> อ้าวความปลอดภัยเนาะ มาไกล อันนี้แล่นนี่แม่แล่นเส้นใดนี่
ขึ้นเขาปักอ่ะ
แล่นเส้นเขาปักมาฉะเชิงเทรา เขาปัก
ก็นอนถ้ากับโมโหว่าขนาดหลับมาเลย
นอนอย่างเดียว วันนี้มาเจอลูกๆนะคะเหตุบังเอิญได้มาเจอลูกไม่นึกว่าจะได้มาเจอลูกนะคะ เพราะว่าแม่ก็นอนอยู่ที่โรงแรม โอรีสอร์ทเดอะหยังก็เดอะไทยรีสอร์ท
ไทยรีสอร์ท
เมื่อคืนห้องน้ำประตูล็อกเองโอ้ตายเลย
ทำไม
ปิดประตูห้องน้ำแต่มันล็อกเองเปิดไม่ได้เก็บเยี่ยวเก็บขี้ก็ต้องวิ่งไปหาห้องพี่หมุนห้องเยวอน <laughs> มายัง
ยัง
ยังไม่มา
แม่ยังไม่มา เดี๋ยวหาเราก่อน
หาใคร
หาที่นั่น
จะไปถ่ายรูปข้างหน้าเหรอ ทะเลสวยนะทะเลสวย
ไปถ่ายรูปทะเลกันค่ะ โอ้ยข้างยางมาคนเดียว
ไปแล้วทีมงานศรีสะเกษจะไปขับจักรยาน หญิงวอนว่าจะไปขับจักรยานแต่ไม่ได้ไปขับ
จักรยานสามคน เอ้ย อันขับอ่ะ สามไอ้ เดี๋ยวคันหนึ่งน้องขับยากมาก ไม่ขับแล้วหนูมาตอนนั้นหนูมาขับกับ
<laughs>
สิงโตกับบัตร แล้วก็หนู
ขับยาก
สามคนขนาดสามคนยังขับยากเลย
จักรยานแบบใดขับสามคนบ่เข้าใจ
แบบมันต่อกันหมดเลยไหม
ต่อยาวลงมานำก้นกัน
แม่
คือกันบ่ได้ย่างตามก้นกันนี่นะ
ไปต่อมาอันคนขับผู้แรกตีเมื่อย
<laughs>
แต่ว่าครับ
เอาตุ้มหูหายไปใส่ข้างหนึ่ง
มันใส่บ่ได้
เป็นหยัง
มันมาตรงหลอกมันก็เลย อยู่ในกระเป๋า
คือบ่เอาไม้ใส่ไว้มันจะหายหู
มันบ่หาย เวลาแข่งก็ต้องถอดคือเก่า
เนี่ย
เอาเข้าบ้านใส่
เขาบ่ให้ใส่ แม่สิไปเล่นไสไสท่าเนาะบัดนี้กระเป๋าแม่สิวางไว้ไสเนาะบัดนี้เนาะ
เอาไปนั่ง
เออไปนำไผสิมาถือไปถ้อย
อะ
จักขยะเขาอยู่ไสยังบ่ทันได้รู้เลยว่าถังขยะอยู่บ่อนใด ทะเลตอนเช้าน้ำสวย เมื่อวานน้ำไม่สวย น้ำมันกระชาเขียว
แม่เล่นตอนน้ำไม่สวยหนูว่าเล่นตอนน้ำสวย
แล้วเราก็จะกลับ3 โมงแม่จะไป7 โมงกว่าๆ
เราไปดู
<laughs> ไอ้ก็ <laughs> น้องเมย์จะไปแล้วนะคะ
นั่งเล่นอย่าง
ออก8 โมงเหมือนกัน จะกลับบ้านศรีสะเกษ เออคาล่ำลากันแล้วนี่ คาล่ำลากับเสี่ยวกันแล้วเสี่ยวแนท คนหนึ่งจบมหาลัยแล้วนะอีกคนหนึ่งกำลังจะจบป.6 โอ้จะจบม.6 <laughs> คนแรกกับคนขาวนะคะนี่คนแรกกับคนขาว
ทางหมาลาย
<laughs> อ่ะไปไปไป
บ๊ายบาย
จ้า
เอาละ
ที่เราจะไปขึ้นรถไฟฟ้านะคะไปลงที่ประตูน้ำจ้า
นี้เรา ขึ้นบันไดเลื่อนแล้วนะคะ
คนข้างบนไม่รอหนูเลย
โอ้ยถ่ายเบิงตะดากคนเด้อค่ะนี่ เราจะไป
ไปแล้วนะ
ที่ประตูน้ำนะคะ ตอนนี้มาจากที่หาดบางแสน พี่หมุนกลัวมากนะคะ พี่หมุนกลัวมาก เจหมุนเรากลัวมากเลยค่ะอู้เจวอนไหม พี่หมุน เจ๊กระเป๋าใหญ่ ดูเขามองหน้าลูกน้องเขา วันนี้ลูกน้องหนูนะหญิงฝนลืมผ้าขนหนูอยู่ฝากไว้ที่โรงแรม ไม่มีอะไรฝากหนุ่มๆ ฝากผ้าขนหนูไว้ที่โรงแรมนะคะ นี่ ห้องน้ำก็ถูกล็อก <laughs> หญิงหมุน หญิงหมุนหญิงฝนขาดทุน <laughs> ไม่ใช่ยืมลืมเฉยๆนะ
ลืมพักหนูว่าโรงแรม
ฝากแฟน ฝากผู้บ่าว เราลงจากรถไฟฟ้าแล้วนะคะ เราจะไปที่ ประตูน้ำกันนะคะ เดินไป
ทางมัน
โอ้คนเยอะมาก
เขาลืมตลอดเลย
โอ้ คนรอ คนรอ
ไม่แม่เนี่ยจะอยู่กับหนูตลอด
ครบคนหรือยัง
กลัวหลงกลัวลืมกลัวทำอะไรไม่เป็น
เนี่ยเราก็จะหยอดออกนะคะ
เอาซื้อแม่
ต่อไปเราก็จะหยอดออก ก็จะมีพี่ยุ้ยนะคะ เป็นคนแนะนำทางนะคะ แม่ๆขอบคุณพี่ยุ้ยมากๆนะคะ
รอนู่น เดี๋ยวที่ โยน
เยอะ
ทำไมมันทำไมเมื่อกี้คุณไม่แก้มันตาเลย
ออกแล้ว เราออกได้แล้ว
ยังไม่เป็นเอา
เรามานำกันทั้งหมด 12 คนนะคะ ขอบคุณพี่แมวนะคะ ที่ให้พี่ยุ้ยเป็น ทีมนำเที่ยวนะคะ ไม่รู้อะไรก็จะมีแต่ พี่ยุ้ยนะคะ ต่อไปนี้ ตอนนี้กำลังเดินทางจะไปประตูน้ำ มองหาบันไดเลื่อนลงนะ ลงได้เลยโอ้พี่หมุนยันแห้ง โอ้ยลงบันได <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้นะอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นุกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ